ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเอ้ย เฮ้ย สัตว์ เฮ้ย ไม่น่าอาบน้ำมันบอกจะขี้ไม่เหรอวะ เฮ้ย
ไอ้เชี่ยแก้ว
เฮ้ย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 โทษ
ดีนะไม่ถอดเกง
เอ้ย บุกกา
แล้วตกลงไอ้ obb มันคือใครวะ
เรื่องมีอยู่ว่า ไอ้เฮียเนี่ย ขี้เกียจเล่าว่ะ ช่างแม่ง
เอาจบ เอ้ยมึงเอาดีๆสิวะ
ก็ได้แต่ว่าเราเนี้ย มันคงจะไม่สนุก มันต้อง
เฮ้ยไฟดับ
กูผิดเองเลย
ก็เริ่มมีว่า คือมันอะก็อยู่ดีๆแต่ว่าวันหนึ่งอะ พี่มันก็เริ่มทำตัว กดขี่น้องทำให้น้องมันอะ กลายเป็นคนเงียบ พอเงียบมากๆก็เก็บกด จนสุดท้าย ทนไม่ไหว ก็เลยเริ่ม ฆ่า กูเล่าจบละ เอามึงเหี้ยมึงเนี้ย เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วแหละ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครปิดไฟ เฮ้ย
เฮ้ยกูไม่ใช่กูนะเว้ยเฮ้ย
แล้วใครอะ terk
กูไม่ได้ปิดนะเว้ย
สงสัยคัทเอาท์ตกว่ะ ชิบหายละ แม่งมืดชิบหายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปดูเองก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยกรรมกร ไม่ได้ละเฮ้ยมัน ทิ้งเพื่อนไม่ได้ เอ้ยไอ้สัตว์น้อยไฟฉายมันเป็นอะไรของมันวะเอ้ย โอ้ยเฮ้ย ไม่ได้ยังไงเราก็ทิ้ง
เฮ้ยแก้วไอ้พึ่งเฮ้ยไปต้องไปด้วยกันดีวะ แล้วไฟฉายไม่มีจะไปไง
นั่นไงไม่เป็นไร เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีค่อยๆไปก็ได้เว้ยไม่ต้องรีบโอเคไหม
ไปแล้วล่ะ จังหวะนี้ เฮ้ย
เฮ้ยมันไฟติดแล้วอ่ะ
เฮ้ยไฟ เฮ้ย ไปเฮ้ย
เฮ้ย
ไอสัตว์
เออมึงงั้นไปหาเพื่อนเลยไปเร็ว
เฮ้ยติดแล้วเฮ้ยไปเร็วดิ เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว
โอ้เจ๋ง
เปล่า
เอาไปไหนวะ
เปล่า อ้าว
เอาเฮ้ยเปิดไม่ เอา
เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรปะวะ ตรงเนี้ยนะ เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมวะ
เฮ้ยเร็วๆดิเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวก่อนพี่
เอาใจเย็นเอาใจเย็นโอเคป่ะ พี่ขอโทษ
พี่ พี่ นั่งก่อน ใจเย็น
เอาพี่ขอโทษ
ผมจะเล่าอะไรให้ฟังใจเย็นนะ ตาวอะ พี่ไม่สงสัยบ้างหรอมันไปไหน ตอนไฟดับอะ พี่เคยเห็นหน้าพ่อแม่มันปะ
ไม่เคย
ใช่ไหมล่ะ พี่อะ รู้หรือเปล่ามันมีอดีตที่ข่มขืนขนาดไหน
ออกไปเฮ้ย สัตว์ ไอ้สิวะ ไม่
โคล่า ไปกับเรานะ เราทนไม่ไหวอีกแล้วแหละ เราจะออกจากบ้านแล้ว
นี่แหละเรื่องทั้งหมดอะ
แต่ว่าเมื่อกี้น้องถึงนี่เลยเปลี่ยนพี่
ผมอะไม่ได้ตั้งใจทำ ผมอะ ต้องการ ไล่พี่ไปเท่านั้นอะผมรู้ว่าตามันจะมาวันนั้น คือ ผมกลัวว่าพี่จะ โดนตาทำอะไร
น้องทำไมไม่พูดดี
ผมรู้ว่าพี่จะไม่เชื่อเป็นเพื่อนสนิทพี่นี่ เราลืมอะไรไปบางอย่างวะ
ๆลืมเลยวะ
นั่นดิ
ลืมกู เฮ้ย
ที่นี่พี่เคยจริงจังอะไรชีวิตบ้างไหมเนี่ย
กูจริงจังไง ทุกคนอาวุธพร้อม
<laughs> ของกูอ่ะโหดสุดละ แล้วมันก็ต้องทดสอบอาวุธ
เคยมีอดีตที่ข่มขืน
ออกไปไม่ได้หรอก เราต้องมีแผนล่อมันออกมา
ผมรู้จุดอ่อนครับ เราต้องทำลายกล่องดวงใจของมัน
จุดอ่อนอะไรของมึงวะ
ก็โคลามาชไงล่ะ
ก็จริง เฮ้ย พี่โคลามาปะวะ เอ้ย เอ้ยนี่มึงเปลี่ยนเสื้อตอนไหนเนี่ย
มึงเคยตั้งชีวิตกูบ้างป่ะ
แล้วมึงเคยแปรงฟันบ้างป่ะ เอาดีๆโคลามามีไหม
จำไม่ได้ไง
จำอะไร เฮียจริงด้วย เฮ้ยแต่กูจำได้ว่าตามันเอาโคลามาไม่กินในห้องนี่ มันก็น่าจะมีตกอยู่ในห้องบ้างล่ะ
นี่ไง ความหวังเดียวของเราแล้วล่ะ
ความหวังสุดท้ายของเรา <laughs> ยังมีความหวังเฮ้ยไอ้จัด
ไปเลยพี่ ยังมีชิ้นหนึ่ง
ไหนอะ เฮ้ย ไอ้สัตว์กูทนไม่ไหวแล้วเฮ้ย แล้วก็ฉากเดิม
พี่ร้อง
แล้วก็ฉากนี้18บวกไป มาทรมานพอละนอนเถอะ
ผมว่าเหนื่อยแล้วพรุ่งนี้ค่อยจัดการต่อ
ปิดไฟดิ อุ้ยกูปิดเองก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยใครเคาะ
เรื่องอยู่คนเดียว
รีบไปแล้วเร็ว เฮ้ยใครวะ อี
เซอร์ไพรส์
เฮ้ย
ตาย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ก็วันนี้วันเกิดพี่ไงผมเลยมาเซอร์ไพรส์อะสาว
อ้าวเหรอ
เออคือมันไม่มีโรคจิตแต่แรกหรอ
เต้าเข้ามาเต้าเต้า เอ้ย
ไปแล้ว ต้องเจอไอ้นี่ ฉากนี้18บวก คุณไหม และท่านี้กูคิดเอง
สรุปคือ
กูไม่ได้บ้า
กูไม่ได้บ้า
กูไม่ได้บ้านะ
พวกมึงอะบ้าหมดแหละ
โอ้โอ้น้ำมันก็แพงต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมดเมืองนักเรียนตีกันไม่พอยังถูกแฟนทิ้งประสาทเสียเรื่องเงินคนรวยยังซวยไปจนแม่ค้าส้มตำโอ้โอ้ชีวิตฉันวุ่นวาย
ไหนวะ
โอ้ยมันรุมเร้าเศร้าใจ
ไม่ได้ขี้ด้วย เฮ้ย
จริงๆโดนแฟนทิ้งร้องไห้
นี้ 18
ฟูมฟายเงินไม่พอใช้หมุนเงินไม่ทันจะคิดนะก็เลิกคิดสิ่งง่ายนิดเดียว ก็เพียงแค่